สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณนะคะ วันนี้เราจะมีไพ่ทั้งหมดสามกองให้คุณเลือกนะคะ อันนี้นะคะคือใบที่หนึ่ง อันนี้ใบที่สอง อันนี้ใบที่สาม ให้คุณเลือกนะคะ กองไพ่ที่คุณอยากเลือกมากที่สุดนะคะ หนึ่ง สอง หรือสามนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่หนึ่งกันค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากบอกอะไรกับคุณ ขอห้าใบนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณ เดวิล อ้ายชน เจ็ดไม้เท้า The Magician สองไม้นะคะ ห้าไม้เท้านะคะ และใต้สำรับนะคะ คือ แปดไม้เท้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากบอกกับคุณว่า ให้คุณนะคะ พยายามต่อสู้นะคะ กับอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือความรักก็ตามนะคะ ทุกอย่างนะคะ มันมีอุปสรรคแต่คุณสามารถเอาตัวรอดได้นะคะ คุณมีความเก่งอยู่แล้ว คุณมีความฉลาดอยู่ในตัวเอง คุณสามารถผ่านพ้นปัญหาต่างๆได้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นความวุ่นวายอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าเขาเองนะคะ ก็จะคอย ช่วยเหลือคุณ จะคอยคุ้มครองคุณนะคะ ขอให้คุณนะคะ คิดดีทำดีนะคะ อย่าไปหลงกับอบายมุข หรือว่าไปหลงกับสิ่งที่ไม่ดี หรือว่าทำให้คุณนะคะ ไปมัวเมากับสิ่งที่ไม่ดีนะ อันนี้ท่านก็เตือน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เตือนมานะคะ คุณอาจจะมีการนะคะ เดินทางไกล หรือว่าช่วงนี้การงานของคุณจะวุ่นวาย คุณจะเจอคนเยอะ พบปะคนเยอะนะคะ สำหรับเรื่องความรักเนี่ย คุณอาจจะได้พบรักจากโลกออนไลน์ หรือว่าสื่อสารความรักเกี่ยวกับโลกออนไลน์เป็นหลักนะคะ อาจจะได้พบรักกับชาวต่างชาติ หรือว่าให้ระวังเรื่องว่าคุณจะไปรักกับคนมีเจ้าของ หรือว่าเป็นความรักที่ มันเป็นยังไม่ได้รักที่จริงจังนะคะ อาจจะเป็น one night stand ได้นะคะ อันนี้คือเขาอยากให้คุณระมัดระวังนะ เขาบอกว่าให้คุณนะคะควบคุม การกระทำของคุณให้ดี ควบคุมทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดความรู้สึกนะคะ ถ้าคุณจะแสดงออกอะไรนะคะ ให้คุณไปแสดงออกนะคะในทางที่ดี แสดงออกด้วยความจริงใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานกับเพื่อนร่วมงานกับหัวหน้างาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักก็ให้คุณแสดงออกนะคะ ด้วยความจริงใจแสดงออกอย่างเต็มที่นะคะ เพราะว่าคุณน่ะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆได้อยู่แล้ว และตัวคุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่แล้วนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะบอกคุณประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้คุณนะคะโชคดีนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ ฝาก ซับสไครบ์ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ เรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ห้าใบนะ Emperor นะคะ หกเหรียญ เจ็ดดาบ King of Swords King of Wands นะคะ และใต้สำรับที่คุณได้นะคะ ห้าไม้เท้านะคะ ชีวิตคุณช่วงนี้นะคะ จะวุ่นวายเกี่ยวกับคนอายุมากกว่า วุ่นวายเกี่ยวกับงาน วุ่นวายกับผู้บังคับบัญชานะคะ หัวหน้างานนะ หรืออาจจะวุ่นวายอยู่กับญาติผู้ใหญ่นะคะ คุณจะมีการติดต่อเจรจานะคะ เกี่ยวกับคนที่อายุมากกว่าเป็นหลักนะคะ แล้วก็คุณอาจจะมีโอกาสได้ไปทำบุญหรือว่ามีคนคอยช่วยเหลือคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินนะคะ มีคนคอยสนับสนุนคุณ เพียงแต่ว่าคุณต้องทำงานอย่างตรงไปตรงมาชัดเจนแล้วต้องมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็ไม่ใจร้อนเกี่ยวกับการทำงานด้วย ระวังนะคะจะมีคนเข้ามาหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณนะคะ หรือว่าหลอกใช้คุณนะคะ การเงินก็ให้ระวังด้วยนะคะ ว่าจะมีการถูกหลอกถูกโกงนะคะ หรือว่ามีการขโมย หรือว่ามีคน เออ มีการคุณอาจจะทำเงินหายข้าวของสูญหายให้ระมัดระวังนะคะ ส่วนเรื่องความรักเนี่ยเรามองว่าคุณเองนะคะเป็นคนจิตใจดี ก็อาจจะมีคนเข้ามานะคะในชีวิตของคุณนะคะ อาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนนะคะ อาจจะเจอจากสายงาน เจอจากการเดินทาง คนคนนั้นอาจจะเป็นคนต่างชาติได้นะคะ หรือว่ามีความแตกต่างจากคุณนะ หรือตอนนี้นะคะกำลังมีใครส่องคุณอยู่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอยากจะบอกว่าคุณจะเลือกใคร คุณจะดูใครก็ให้ดูดีๆนะคะ ให้ดูนานๆนะคะ อย่าไปไม่ต้องไปรีบร้อนนะคะ คนที่ดีคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ เขาจะชัดเจนมากที่สุดเองนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าเรื่องการเงินนะคะ เขายังคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะสำหรับคนใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินนะ ท่านยังคอยช่วยเหลือเรื่องการเงินคุณอยู่ แต่ยังไงคุณก็ต้องระมัดระวังหรือว่าเซฟค่าใช้จ่ายตัวเองนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากไปท่องเที่ยวสถานที่โรแมนติกนะคะ หรือว่าสถานที่ธรรมชาตินะคะ ไปดื่มด่ำธรรมชาติเพื่อเรียกพลังงานนะคะ บางคนเหนื่อยกับการทำงานมากๆ แล้วอยากได้พลังงานที่ดีนะคะ ส่วนคนที่มีความรักนะคะ คุณอาจจะมีความรักที่หวานขึ้น มีการชวนกันไปฮันนีมูนหรือว่ามีการชวนกันไปออกเดทนะคะสำหรับคนโสด คุณอาจจะได้พบเจอกับคนที่มามอบ มิตรภาพดีๆนะคะ มามอบความรู้สึกดีๆให้คุณอาจจะเป็นช่วงเนื้อหอมนะคะ ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยากจะฝากบอกคุณประมาณนี้นะคะ ให้คุณทำอะไรด้วยความรอบคอบ ระมัดระวังตัดสินใจให้ดีชัดเจนและเด็ดขาดกับทุกการกระทำนะคะ ในทุกๆเรื่องนะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ มีชีวิตที่มีความสุขนะคะ สมหวังในทุกๆเรื่องเลยนะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ ฝากแชร์ ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ห้าใบนะ Wheel of Fortune Lovers The Fool The Star สิบไม้ และใต้สำรับของคุณนะคะ ได้สองไม้เท้า คุณอาจจะได้มีการเดินทางนะคะ ไปเที่ยวต่างประเทศ หรือว่าไปเดินทางไปต่างจังหวัดนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอยากจะฝากบอกคุณว่าทุกๆการเดินทางนะคะ มันจะทำให้คุณเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะคะ คุณถ้าคุณกำลังเหนื่อยกับภาระเหนื่อยกับการงานเหนื่อยกับอะไรที่คุณแบกอยู่นะคะ ชีวิตถ้ามันมีความเครียดนะคะ ให้คุณหาเวลาไปผ่อนคลายนะ หาทางเลือกให้ชีวิตตัวเองนะคะ ด้วยการมีความสนุกสนานอย่าไปตึงเครียดกับชีวิตให้มันไปทุกเรื่องนะคะ เขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้ให้คุณพักผ่อนบ้างนะคะ เพราะว่าโชคชะตานะคะ มันจะวนหมุนเวียนเปลี่ยนไป มันไม่มีใครหรอกค่ะที่จะดีที่สุดแล้วว่า ดีมันไม่มีใครที่จะดีตลอด แล้วไม่มีใครที่จะร้ายตลอดนะคะ ดวงคนเรามันสามารถเปลี่ยนแปลงไปตามโชคชะตานะคะ เพราะฉะนั้นปล่อยวางนะคะ แล้วก็ ไปหาความสุขให้ตัวเองบ้าง ไปทำให้ตัวเองมีความสุขบ้างนะคะ อย่าแบกภาระกับทุกสิ่งทุกอย่างไว้คนเดียวนะคะ ไปหาอะไรใหม่ๆ เพื่อให้มีตัวเองมีพลังงานนะคะ ในการใช้ชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณมีพลังงานมีพลังใจที่ดีนะคะ คุณก็จะทำสิ่งนั้นออกมาได้ดีนะ แล้วก็ส่วนเรื่องความรักนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่าให้คุณอดทนรอไปก่อนนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีคนเข้ามาให้เลือก แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเพิ่งการเริ่มต้น มันยังไม่ได้จริงจังมาก คุณอย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งร้อนนะคะ ให้คุยไปเรื่อยๆ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามา ให้คุณเลือก อาจจะเจอจากการเดินทาง หรือคนคนนั้นอาจจะเป็นคนต่างชาติหรือเป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณ แต่มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ มันยัง ยังไม่ได้ชัดเจน ยังไม่ได้มีระบุสถานะนะคะ คุณอาจจะต้องดูกันไปยาวๆ แต่คุณจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกแน่นอน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็บอกว่าให้คุณอย่าไปหลงเชื่อใจใครง่ายๆ ใครที่มักจะมาจีบมาอ่อยคุณ ให้คุณดูดีๆว่าเขา เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรหรือเปล่า เขาจริงใจกับคุณ มากน้อยแค่ไหนนะคะ บางคนเขาแค่ต้องการที่จะให้ตัวเองนะคะ สมหวังต้องการที่จะได้รับชัยชนะ หรือว่าเขามองว่าเขาต้องการที่จะจีบคุณให้ติดเพื่อที่จะแบบ เหมือน เหมือนมาอ่อยๆมา มาหลอกล่อให้คุณนะคะ ตกหลุมรักนะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วย เพราะบางคนนะคะ เขาก็เห็นการจีบคนเป็นเรื่องสนุกนะ อันนี้ก็คือต้องดูดีๆนะคะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาอยากจะบอกคุณว่าคุณดวงคุณช่วงนี้มันเป็นอะไรที่ดวงคุณดีขึ้น มันไม่ได้แย่นะคะ มันอาจจะต้องพบเจออะไรใหม่ๆ แต่ว่าให้คุณนะคะ เคลียร์อะไรที่มันเหนื่อย เคลียร์อะไรที่มันทำให้คุณไม่รู้สึกผ่อนคลายออกไปให้หมด แล้วคุณก็มาใช้ชีวิตให้มีความสุขมากขึ้นนะคะ แล้วคุณก็จะได้พบกับความสุขในทุกๆเรื่องนะคะ เพราะว่าท่านเองนะคะก็ไม่สามารถที่จะมา ช่วยหรือว่าให้พรอะไรคุณได้ ถ้าคุณไม่ได้ร้องขอหรือว่าคุณ ไม่ได้เปิดใจนะคะ ไม่ได้ศรัทธาที่จะรับสิ่งสิ่งนั้นไปนะ ยังไงก็ ขอให้คนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ มีความสุขนะคะ มีความรู้สึกผ่อนคลาย อะไรที่มันหนักภาระที่มันหนักขอให้มันค่อยๆลดลงนะคะ อะไรที่มันเหนื่อยนะคะ หรือว่าแก้ปัญหาไม่ได้ขอให้คุณผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดู ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ ฝาก ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆ timestamp เลยที่เข้ามาทำให้นะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ